สบายดีพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับแม่น้องไอซ์สาวลาวคือเก่าแม่น้องไอซ์ก็มาอยู่ไร่อยู่สวนพี่น้องอยู่ไร่อยู่สวนคือเก่าเนาะมื้อนี้มื้อนี้ก็สิมาเบิ่งบ่าวคำสิงกับน้องปอเพิ่นสิมาเฮ็ดอันนั้นอบไก่เนาะอบไก่กระดูกดำพี่น้องพี่น้องเคยกินบ่อบไก่กระดูกดำเนื้อกระดำกระดูกมันกระดำพี่น้องแล้วก็ไก่ในคอกพี่น้องไก่ผู้ก็มีสองสามโตวเนาะเพิ่นก็สิลองลองกินไก่กระดูกดำพี่น้องว่ามันสิแซ่บบ่ไปเบิ่งนำกันพี่น้องอืมน้องปอกับบ่าวคำสิงคั่วไก่
คนละค้า
สบายดีพี่น้อง มา
มาเลยพี่น้อง
มายามมื้อนี้มายามน้องแพรมื้อนี้มาเฮ็ดอบไก่กินพี่น้อง
เฮ็ดอยู่สวน
เนื้อมันเคี้ยวได้นี่ไก่กระดูกลำบ่เคยกินจักเทื่อนะสิลองกินเบิ่ง
สิลองเบิ่งเนาะว่ามันสิแซ่บอยู่บ่
แต่เลี้ยงมาแต่เลี้ยงมาก็บ่ทันเคยกินนะนี่
ตัวเดียวยังเคยดู
บ่นะบ่ทันได้เคยคือกัน
นี่
มันตายนี่ปีกายมันตายเบิด
สิมาเฮ็ดกินโดยเฉพาะได้นี่
ลองเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่เนาะไก่กระดูกดำกระดูกกระดำได้พอ
บ่พอทอกทีมาโอ้
โอ้ทอดเลยนะ
ไก่กระดูกดำ
เล็มเล็มออก
น้องปอเลิกโรงเรียนแล้วก็มาเนาะน้องไอยังบ่ทันได้มา
มันนี่สิมาเฮ็ดให้น้องแพรกินนะมันนี่
เอา
บายดีพี่น้อง
อืม
เจ็บกัน
ยังเฮ็ดเดือดกะ
อย่าเฮ็ดติเอ้าสบายดีกล้องเลยติ
สวัสดีพี่น้อง
อืม
มาสวน
ไผผู้สาวขายยาฮะบ่ไผสาวขายยาโอแพร
ก็ยังแดดอยู่เนาะสิหาโมงก็ยังแดดอยู่
เอาของลงใส่
อืมน้องปอคั่วต้มมากระดูกดำเนาะขากระดำน้องไอ้เขาก็มาพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
บ่เห็นหนหน้าซ้ำ
หึสบายดีพี่น้องสองดอก
ให้พามไป
มากับน้องไอ้เขาก็ย่างมา
ลุกละบัวละ
น้องมาตั้งเนี่ย
ไปเก็บใบขี้หูดมาให้อ้าย
ไปมันเป็นหยัง
มันสิเป็นหยังลองลองกินไก่กระดูกดำ
เกี่ยงว่าได้พอ
ว่ามันสิแซ่บบ่
แรงวะ
ครั้งแรกเนาะกินไก่กระดูกดำหัดคำว่าดีพะยะได้ไก่กระดูกดำ
ถ้าเขาสิเคยกินเลย
ไป
คำว่าแซ่บผู้เจ้าของเขาเลี้ยง
ต้องตรงใจ มาขายตรงไหน
หื
ดีพยาอีหยัง
ก็แล้วคำว่ามันบ่ผิดพยาธิเขาว่าไก่กระดูกดำบ่ผิดพยาธิ
สีมันงะ
ยับออกเด้อสับแพะเด้อยืนอยู่หั่นเด้อ
กับล้ำ เนื้อแหละ
อืมมันเนื้อแด ย่างบ่ทันได้โหดแดดอ่อน จะโหดก็บ่
มันหมุนไกลแล้วกัน
แบบว่ามันสอดอันนี้นะมั้ง
เขาที่หมอน
แต่เขาเอิ้นว่าไก่หั่นกระดูกล้ำไก่มันเป็นเนื้อกระดูก
กระดูกกระบุลำเนี่ยลูกมันลูกสอดเลย
มันลูกสอดมันเทียนลูกสอด
นักว่ายังไงน่ะ
ส่วงตัวน้อยเห็นรถเหยียบมาหั่น ลูกสอดหั่นล้ำล้ำคือปีนี่
มันกระบุลำมันเป็นแบบลูกสอด
มันลูกสอด
มันกระดูกลำสอด สอด
ช่วงนั้นไก่น้อยหั่น ลำเบิดหลายโตสิมัน
อันนี้ มันลูกสอด
บ่าวคำสิงเฮ็ดให้กินเนาะพี่น้องลอง
ลองสีมือ
ลองฝีมือบ่าวคำสิง พากันกิน
ก็บอกความหน่อยป่ะ
พากันกินขนม
เดี๋ยวจะไม่สับเลย ยังยังสับ ยังตับขาว
นี่นะ
กำลังคั่วใส่
เนื้อลำนี่
ไปแล้วแล้วพี่น้อง เอานี่ไปไปไป ไปล้างนี่ใส่
อ่า
แง่ดีๆเด้อ
เสียไข่แล้วนะ
โอ้สิถอกสิอยู่หันมากันย่างดีกสองเยี่ยวกับไปเหยียบละ ใส่ขี้ใส่
เอาถ้วยมาแป้
อืมเนื้องาม
เนื้อมันงาม
คือสีงัวอันนี้เนาะ เนื้อมันแดง แดงเป็นซ้ำ โอ้ย
ไม่ย่างไก่ไผ่
รู้บ่เอาจาน อืมอ่ะบดจ้ะ
บ่อยอะไรเนาะ แรดบด
มาหดผักน้ำน้ำ เดี๋ยวพี่น้อง
โอ้ตัว
กำลังสิอบ
เค็มนะเนี่ย
ยังเค็ม
เอามือไหวเกลือดิ กี่แสบเนาะ
เคยกินมาพอ เอาหนักไปก่อน
ใส่โดดแล้ว มันอาจจะปรุงมันอาจจะปรุงก็ได้
นะก็เอาใส่เนื้อนี่
ว้าวถามมันอันนี้ก่อน ถาใส่น้ำไหมอีกที หน่อย
โอ้สะแปะใส่มาโจนคักเถอะเด้
ยับออกเลยติ ไม่
มาซีมเด้อพี่น้องเด้อ
หาชีพหาชีพ
ท่านเอาใส่อันนั้น เอาว่า ตะไคร้เออหัวใบขี้หูแล้วมาใส่ดิ
คนร้ายมันจะเข้าครับอ่ะ เอาหมดทุกคนเขาว่าถามมันอันนี้ก่อน
มันนี่ข้าวเดียวหมอ
หลายเอาใส่เบิดบ่
อืมใส่ไว้เลย
หมอ มันนี่ข้าวเดียวหมอ
อืม ที่เครื่องปรุงเฮา
มาเป็นกระตาพี่น้อง
มียังมี
น้องไอ้ฮด ผัก ฮดบักถั่วถ่า
มันมันห่มนี่สิไข่อยู่ดอกห่มแต่เวทแน่ ปิดฝาหม้อไว้ก่อน
เออเออเราบอกว่าเออ
รออีกจักนิดหนึ่ง
เอาไปเล่นเนี้ยมาหาแม่ให้ดู
อืมพี่น้อง มาเก็บบักถั่ว เก็บบักถั่วยามมื้อแลง เก็บไปกินกับอบเป็ดอบไก่นะ เก็บบักถั่วเด้อพี่น้องเด้อ อืมถั่ว ถั่วก็มีพอได้เก็บเนาะพี่น้องอืม เก็บบักถั่วเก็บบักถั่ว แกน้ำกะมีนะพี่น้อง เก็บบักถั่ว ถั่วธรรมศาสตร์เนาะ บ่ได้ใส่ ฝุ่นใส่ปุ๋ยเนาะพี่น้องใส่อันนี้หดอันนี้ เหี่ยวใส่ขี้หมูขี้งัวเอา อืม มันก็บ่งามก็ย่าได้กินเองพี่น้อง ปลูกเองกินเอง อืม อากาศยามมื้อแลงพี่น้อง เป็นตะม่วนอยู่บ่พี่น้องเอ้ย บ่ได้มาเด่นสวนเนาะพี่น้องเนาะ
โอโน
อืมใกล้แล้วพี่น้อง โอ้ซีมเบิ่งแล้วบ่โอ้หอมอีหลีพี่น้องเอ้ยพวก เบิ่งสิซีมบ่าวคำสิงเฮ็ดเนาะ
ฝีมือวางคำสิง
ฝีมือบ่าวคำสิง
หน่วยอยู่ทีมเลย
อืมแซ่บแซ่บพี่น้อง เปื่อยแล้วมั้ง
เก็บขึ้นมาแบบ
อืมนี่ก็บักถั่วก็มีพอ
อือฮึ
ถั่วพี่น้อง เก็บมาใหม่ๆสดๆ โอ้
ซีมา
น้องปอสิเฮ็ดแจ่วเนาะ เฮ็ดแซ่บๆได้ เอาสาดไปปูพู้น้าน้องมีติดใจฝีมือบ่าวคำสิง
จะได้พี่น้อง
แซ่บได้เพิ่นมา
กินอยู่กินตอนเจ็บแขว
น้องไอ้ก็เจ็บแขวพ่อก็เจ็บแขว
แซ่บบ่อืมพอดีอะบ่ได้
อืมก็ดีจังตัว
ใช้ร้านชดเอา
โอ้นี่ว่าสด
โอ้
เรื่องหน่อยหนึงคือเก่านะคะ
เอาพอ พ่อน้องไอ
ไปดีพี่น้อง
เจ็บแขวพี่น้อง
ใช่
กินข้าวต้มสามมื้อสี่มื้อหนาบวมอันนี้ปูยีเดิน
ยังบ่มอง
มันบ่ได้นุ่งเหรอ
โอ้ยเห็นอยู่หรอกเพื่อสิอันนี้ได้กินเนาะปอสิกอยแจ่วพี่น้องปุ่นตอนผักหมัวเพิ่นเออโถ่
นี่นะเนี่ย
ตอนผักหอม
ตอนผักหอมตอนผักหมัวซอยใส่เออโถ่
เดี๋ยวสิใส่ลายได้ใส่
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเด้อน้องปอเฮ็ด
ลงเบิดหันแหละเออเอาคนนี่มันจะใส่น้ำอบ
น้องปอเฮ็ดแจ่วพี่น้อง
เหรอ
บ่แซ่บก็เจ็บอีกแล้ว
มาซีมเด้อมาซีมเด้อ
อยากจะ
ใส่หยังแน่บัดนี้
ใส่อีหยังแหน่ซะ
เพื่อ
เป็นนัวใส่ใบแล้วบ่ซีดน้ำปลาใส่
ใส่เป็นนัวแน่เออ
เอา
ตาบ่มีออกมาบ่มี
บ่ว่าเสียเจียวถามมาใส่หยังแหน่เนาะ
เออเด้อไฟอีกกอยแจวยังกะ
โอ๊ยเชียร์เลย
แซดมาหาอันนั้นน้องปอเด้อนี่ ตอนผักหอมเพิ่น
ลมนะ
ไปเอาแต่ตัวยังไง
เรียนดูนะจ้ะใส่หยังอีกบัดนี้
เอา พอแล้ว
น้ำปลาบ่ได้เอามาเนาะ
บ่นะสิใส่หยังน้ำปลาใส่เกลือ
อืมถ้าเอาน้ำตกอันมัน
ใส่อีกบ่นะอันนี้
โอ้
โอ้หอมเป็นหอมพี่น้องเอ้ย
เอาดีได้เซฟ
ปรุงเลยเนาะ
โอ้โหไอตัวตัว
จนค่ำเนาะเฮ็ดตะเวนจนค่ำเนาะ
ใส่ตัวนี้ซะโอ้ยเนี่ยหอนเว้ยมันก็มาหลายใส่ถ้วยนี่
อยู่บ่
ลงไปโอ้
โอ้เชฟ
มาหอมใช่ไหม
ใครต้องการมีงานด่วนสั่งบ่าวคำสิงเด้อพี่น้อง
สร้างน้องมี่ได้โลดนี่
เอาหมอออกนะคะแนนเลยนะว่าว่างมาด้วย
ใส่น้องสร้างน้องมี่ได้เด้อ
ฮะ
ดูมามาที่เขา
อืมอบไก่แซ่บๆเนาะ
ตักแสบบ่แสบแล้ว
ไว้ไปไว้หมอนเอาขึ้นไหมหมอนไว้ไว้ลูกบุกมาหาด่างมือไว้
อืม
บ่แม่นอบหมาเดะ
เอาแล้วเหรอ
แมวมัน
เจ้าเลย
โอ้น้ำน้อยเนาะ
มันยากเห็นป่ะ
ไปไปปุ่นไปปุ่นไปเบิ่งอยู่ปุ่นเลย
อย่าเรื่องรถนะเอาลง
ล้างมือเด้อล้างมือเด้อ
ตัว
โอ้ยยาขยานะอุ้ย
เอาใส่ขวดเดียวได้ดิ
ฮะ
ครับแก้วนะ ไปล้างมือเอา
เอานั่ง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 
ออกไปล้างไป
รถได้พี่น้องเอ้ย มาเพื่อนนี่กระรถมาไปทางหลังกระรถ
ไก่กับถนนใหญ่
เอา
ไก่กับทางใหญ่ มาที่มาที่ไฮละมือที่พี่พี่
ไปล้างมือไว้เอาไว้
ไปกินไปกิน
บ่อยากละ
มาอย่าสออย่าสอบไปคอจ้ะผมว่าอยากตีไปไว้ไปไปล้างมือ
ฝ่าวกินฝ่าวเพื่อนบุญเขา
เอามามา
ให้บุญซะ
ไปมู่บุญอยู่ในบ้าน
เอามาไปล้างล้างมือให้น้องเลยปอ ล้างน้ำมาล้างมือมันเลย
เยอะอยู่นะ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
อบไก่
กินข้าวแล้วพี่น้อง
มาพี่น้องมา
พี่น้อง
เด้อ
ใจ
มาเอา
กินอบไก่
ได้ว่าจะเอาน้ำมาสด
อบไก่อบ
เบิดบกเบิด
ไปกินน้ำบุญ
อืมแสบแสบอยู่เพียง
บกกิน
อยู่อันนี้เนาะพี่น้องโอ้
ก็มีจะมากลัว
นัวจังนะ
จะมาขอ
ไก่
ไปไปเบิ่ง
เก็บเงินจาง
ไก่แม่ยังบ่ได้กิน
ไตได้กินไตถอยตอนไหนต้องตามมาไต
อย่าสิว่าแล้วมัน
ไปไหนเนี่ยจะพูดใส่
ก็ไปลงมาก็ลงมาใช่ไหม
โอ้หมูก็มีอีกหมูอยู่หัว
มียังหมูไม่อยากนับผม
มันหอม มันเคย อืมแสบบ่น้องปอเอ้ย
แก้วเข้มแก้วเข้ม
แจ่วเข้มบ่
ทำมาทำมา
ผู้ดีแหละ
ใส่เกลือใหม่นะ
ทำมาพี่แม่
นี่พี่น้องหน้าตาไก่อันนั้นนะแซ่บบ่ไก่กระดูกลำ
ดับเลย
มันเผาไหม
จับจังเนี่ย
ไก่กระดูกลำพี่น้อง
มันหยาบเราก็ยิ่งหยาบนะครับ
นี่เนาะอืมตรงนี้
เรือห้าปวดแขวอ่ะ ฮะ ใช่ว่าปวดแขว
มาพี่น้อง
ให้ตรงการเด้อ
ในมากแน่นอนแห่เนาะปอเนาะ
นี่
สีมือสองสีมือนี่เด้อพี่น้อง
แห่อะไรมากแค่ไหนเนาะ ไว้ว่าปล่อยแขวเนาะ
ไม่ใช่แค่แถว
อยากกินไตดิ
มันไม่บักคามได้เลย
เอาใส่นี่เอาใส่นี่ไว้
ก่อนบ่
แม่น พอดีกินเขาแรก
อืมนี่เจียวน้องโปพี่น้องอืมเอาพี่น้องมากินน้ำกันเด้อ
มามาพี่น้องพอดีมือนะ
มาพี่น้องมา
พอดีกินเขาแรก
เฮ็ดแต่เว้นพอดีเนาะ เผื่อเปื่อย
มันกับเว้นนะมันสี่โมงมันหันแดด
อ่าเห็นแหละ
เวนปอสับ
นี่ เห็นบ่ปอคนดอพี่น้อง
มาพี่น้อง
<laughs>
ผมไม่ไหว
เจ็บหนา
ชิวเต็มหนา
ซิวขึ้นบ้าเฮ้ย
เอาไว้
ความหล่ออะไร
น้องปอเป็นหนุ่มเลยเด้อพี่น้อง
ซิวกำลังเต็ม
เพิ่นบ่ทันได้ใส่พอดเนาะ
ตอนเท่าก็ตอนนี้ตอนเท่าอะไร
งอเป็นงอเป็นเท่า
ง่ายกว่านี้อีกมีหนวดบัดนี่ อืม
มาพี่น้องมา กินข้าวแรกน้ำกัน อบไก่พี่น้องบรรยากาศดี
อืม น้องแพ้ไม้เห็ดแสบเด้อ
กินอยู่สวนอยู่ไร่เอ้ยกินอยู่สวนอยู่
กินอยู่สวนแคมทาง
อืม รถก็เบื่อนๆมันบัดนี่แหละพี่น้องเอ้ย งอบได้ เสียงไก่ฮ้อง
ตอนคั่วคือ ไก่คือจังอ่อนๆนะ
เด้อพี่น้องเด้อพวก เปิดไฟแห้งเลย
กินจุบหน่อย
ตูบหน่อยค่อยหักดาวคำสิงบ่
แม่นบ่
<laughs> นึกว่าได้แบบความจริงสิไป
มันมาวันที่เช้าไป
ทหารที่สปายสปายนี่อีบ่ นี่ว่าเดือนที่สอง
บ่ มาวันที่เช้าไป
เอาไปครับ
ไปเฮ็ดจังไปกักตัว
เอาศูนย์
เข้าศูนย์
เอาศูนย์รวม
อยากจะเป็นนั้นนะ
ว่าความจริงสิได้ไปเป็นทหารได้เด้อพี่น้อง
เอาศูนย์รวมเลยครับ จักมือวะ หลายมือเติบอยู่ ประมาณห้าหกมือนะ
สิไปฝึก
ไปเห็นเรียนจบบ่จ้ะ
เพราะ สมมติสาม
ปลา
กูแช่
โอ
เช้าเหรอ้
นกระดูกพี่กระดูกเต็มจานเลยพี่น้อง
ไปนั่งเก้าเนี่ย
ฮะคือก็กินอยู่มือเห็ดพาม
ให้แต่หัว
แล้วมากินมันก็จะเออ อันนี้เขามากิน
โอ้ย โอ้เขา มันจะเป็นทีบพวก
เรา
แต่พวกกินเก่งๆพี่น้องเอ้ยพวก
เรื่องนั้นก็บอกเนาะ
แล้วก็สิเห็นปีกไก่
โอ้มันน่ะพี่เนาะ อย่างเดียวฟังกันเพิ่งหามา เอาสุกี้ตีตอนไปยังปกติลมปุ๊บลงอ่ะรถกระตาย
เมื่อไหร่
โอ้หมอพี่น้องเกลี้ยงตับเลย
ว่ายสามสี่คนเดินไปละ
ย่างมูนมาวัดไปได้
เออเอาหน่อย สิบสองขวดพอดี
แซ่บบ่
ที่สองขวดพอดีด้านหนึ่ง
จริงนี่จ้ะจริงกินน้ำกัน
กินอะไร
กินอยู่ใส่
กินอยู่ไสไปข้ามยามันออกเนาะออกบ่เอาออกเนาะ
โอ้
โตหาแต่เป็นเบ็ดบ่ว่าสิให้มาเอาขันเที่ยวคาครัวเฮ้ย ว่ามิสมิสมิอยู่ไปนะว่าซะ
มาเลย
บ่เรียกโต
นี่พี่น้อง กินเบิดเกลี้ยงคักพุ่น
เบิดแหม
อ้าว
มา โอ้ เนื้อพี่น้องเลือเหลือผู้เดียวเลยกินเบิดเนี่ย มาแม่ ใครจะกินนี่ นี่
ไปอาบน้ำสายไป
ดูนี่อาแบบนี้ใช่
น้ำพอ
เออ
อืมแบบ
มาแม่กิน
น้องพออิ่ม ยืน
เอ็มเหมือนกินน้ำคามเนี่ย
นอนมันสิเมื่อ
เนี่ยใครที่นอนใช่ไหม
ก็
พูดงง
มีมีไปไปไปเมื่อ
นี่ไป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  ไปไป
กินแต่ก็สิเมื่อนะพี่น้องเอ้ยฮะ
จะได้เลยตัวนี้ฮะ นี่
มันบ่เวิร์ดบ่
สมองขึ้น
เวิร์ดก็ใส่หม้อคือ
นี่ครับกู
ถือกลับแล้วพี่น้องกินอิ่มหน่อยไร
มากินโดยเฉพาะ
เอาไว้วันนี้มาที่พ่อเอ้ย
ปิดคลิปเลยบ่แหละ
ยัง มีบักทั่วเอามาให้แม่ใหญ่เด้อ
ไหนได้มีมาหากินนะที่แล้วครับ
อ๋อเบิร์ดเด้ออ๋ออ๋อเบิร์ดหันแหละ
ไปเมื่อแพ้ไหมเมื่อน้ำพอท่า
ให้อะไร
เอาวะ
มันไม่เสียมือเอาคอนมือไอ้
อากาศเย็นดีพี่น้องอากาศเย็นอยู่สวน
มีบ่ได้น้ำมันโดด
อ๋อย่อว่ะ โบราณ
ใช่ไหมครับ
อากาศเย็นเด้อนี่ นี่น้องแพะพอ เต็ดอยู่
เปิดเลยบ่
บอกมันกินเบิร์ดบ่าเขามีกิน
น้องปอว่าแสบหลายว่าความจริง
ย่างไก่เป็นตัวเลยตอน
ไก่ ไก่กระดูกดำเนาะ
เราย่างในหมอโตก็ได้
ฮะ มันเห็นอยู่ใช่สะ
ไก่กระดูกดำ
ดูคิด นี่ก็เนี่ย
อืมจังไดกะ
แพ้คือบ่เมื่อ
คลิปนี้กะสิซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาเหมาะให้ น้องปอเว้าก่อนเด้อพี่น้อง
เอาเอาเอายังไงนะผมก็
ฮะ
ฝากกดไลค์กดติดตามเลยพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องไอซ์และก็ครอบครัวแล้วก็น้องแพรน้องมี่พี่น้อง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ในเด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อเป็นกำลังใจหั่นแหละ
จักสิสู่ฮอตไซได้อพี่น้อง
คนเบิ่งก็มาฮิปมาห้อยอยู่
เออ จักสิสู่ฮอตไซให้แม่น้องไงก็ได้พี่น้องเอ้ย
มือขึ้นมือลง
มาจักทางเฮ็ดทางหาเลยนี่มาให้น้องปอ
อ้าวพ่อไม่พูดดีเลย
เอาเรื่องเอาน้องปอเว้าเบิ่งหั่น
ไปแล้ว
เออว่าจังไงเจ้ากับบ้านนะยะเนาะ
มาให้น้องปอเว้า
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ ให้แม่น้องไอ้กับน้องไอ้เนาะเพื่อเป็นกำลังใจ
อืม
ให้เพิ่นเฮ็ดคลิปต่อไปนะ เพิ่นโดดน้อยใจวิวมันบ่หลายอยู่นี่น้อยใจคนที่ตามขึ้นที่ตามลงอยู่เพิ่นว่า
น้อยใจ อืม
คือบ่เห็นฝุ่งขึ้นที่เขานะ
จักเสียจะได้เนาะน้องปอเนาะ พยาย
น้อยใจอยู่ว่าแต่มันคนเบิ่งก็น้อย ผู้ติดตามก็น้อย
ไงลองปอสารต่อ
จักสิเทาะ ฮอดใจได้จักสิฮอดใจ เพ้อๆก็สิบ่ฮอดพันพุ่นบ่จัก
ได้สู่หัวใจเพิ่นเนาะ
สิสู่ฮอดใจพี่น้องเอ้ย
โอ้ยแน่แน่
ฝากติดตามหลายคนเบิ่งหลายเท่าอยู่ดอก
เบิ่งนำกันเด้อ อืม แล้วก็คลิปนี้ก็สิจบลงส่ำนี้แล้วพี่น้องเอ้ย
ขี่รถนักเลง
บ๊ายบาย
ไปยังเนาะ
บ๊ายบาย
เจอกันคลิปหน้า
เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
ใช่ละเอาไปป๊อปป๊อปไปออกกูกูนี่
แน่น้องไอมาพอดีว่ะอ้าวจบกับน้องไอซะสั
เยอะขึ้นนักเลงนี่เนาะ
น้องไอมาแต่ส่งพ่อพี่น้อง เอา
เนี่ย
บอกยังเลย
เออ บอกให้น้องไอจบคลิปซะมันนี้ ไปจบน้องกันเด้อ
เอาเอาเอาเจอหมอเอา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 
ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้น้องไอ้และกับแม่น้องไอ้และกับทุกคนนะพี่น้อง ส่งอุปท่านจักพิพาทุ่งปลาไหลพี่น้องเลย จะได้กับฝากติดตามไปเด้อ
อ่าเอาเมื่ออะไรบางทีมัน
เจอกันที่เออเจอกันคลิปหน้าพี่น้อง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย